สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้อาจารย์ก็จะมาเริ่มต้นการใช้งานตัว KidBright Simulator นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ทำตัวระบบอะไรบ้างนะครับผมภายในโปรแกรม KidBright Simulator นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตัวแรกนะครับผมที่พวกเราจะได้ทำกันนะครับผมก็จะเป็นระบบนะครับผมเปิดปิดพัดลมอัตโนมัตินะครับผมผ่านตัววัดเซ็นเซอร์นะครับผม วัดอุณหภูมินั่นเองนะครับผมโดยนะครับผมระบบจะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับผมถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิสูงหรือว่าอุณหภูมิร้อนเนี่ยตัวพัดลมนะครับผมมันก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้าอุณหภูมิเนี่ยอยู่ในระดับที่เย็นนะครับผมมันก็จะทำการปิดพัดลมให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับตัวที่2นะครับผมที่เราจะได้ทำกัน ก็จะเป็นตัว ระบบเปิดปิดไฟนะครับผมผ่านเซ็นเซอร์วัดค่าความเข้มแสงนะครับผมมันทำงานยังไงนะครับผมตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะวัดค่าความเข้มแสงนะครับผมถ้าเรานำอุปกรณ์ IoT ตัวนี้เนี่ยไปวางไว้ในที่ที่มันสว่างนะครับผมตัวระบบไฟเนี่ยก็จะไม่ทำงานนะครับผมแต่ว่าถ้าเรานำอุปกรณ์ IoT นี้เนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันมืดนะครับผมอย่างเช่นถ้ำ หรือว่าสถานที่ที่มันมืดนะครับผมตัวระบบ IoT นะครับผมก็จะสั่งให้ระบบไฟเนี่ยเปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมตัวสุดท้ายที่เราจะได้ทำนะครับผมก็จะเป็นตัวระบบนะครับผมรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับผม รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติยังไงนะครับผมโดยในระบบนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับผมวัดความชื้นในดินในการสั่งปิดหรือเปิดระบบปั๊มน้ำนั่นเองนะครับผมถ้าดินแห้งนะครับผมมันก็จะทำการเปิดระบบปั๊มน้ำแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้เราอัตโนมัตินะครับผม แต่ถ้าดินมีความชื้นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับผมหลักๆก็จะมีอยู่3อันที่เราจะได้ทำกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัวระบบที่1กันเลยนะครับผม ถ้านักเรียนทุกคนนะครับผมเปิดคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เข้ามาที่เว็บไซต์ Google นะครับผมจากนั้นก็พิมพ์นะครับผมค้นหาว่า KidBright นะครับผม KIDBRIGHT นะครับผม จากนั้นก็เข้าไปเลยครับผมทุกคนจะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับผมให้พวกเรา คลิกไปที่ลิงก์แรกครับผม KidBright at School นะครับ จากนั้นนะครับผมให้มากดตรงนี้ครับคลิก KidBright นะครับผม จากนั้นนะครับผมให้มองหาคำว่า Simulator ครับผม จากนั้นก็กดไปที่ Coding ครับ เราก็จะได้นะครับผมหน้าตาตัว KidBright อย่างนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ขออธิบายนะครับผมส่วนประกอบของโปรแกรม KidBright กันก่อน ที่เราจะเริ่มทำตัวระบบแรกกันนะครับผมพื้นที่สีขาวตรงกลางนะครับผมก็คือ Workspace ที่เราเอาไว้ใส่บล็อกโค้ดนั่นเองนะครับผมหรือว่าคำสั่งต่างๆนะครับผมในส่วนของด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือพื้นฐาน เครื่องมือคณิตศาสตร์นะครับผมเครื่องมือตรรกะเครื่องมือวนรอบ ก็จะอยู่ในนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะโซนตรงนี้โซนด้านซ้ายนะครับผมต่อมาโซนด้านบนนะครับผมปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับผม ปุ่มสีส้มตรงนี้คือการสร้างไฟล์ใหม่นะครับผม ส่วนปุ่มสีเหลืองนะครับผมคือการนำเข้าไฟล์นะครับผมเพราะว่าตัว KidBright เนี่ยสามารถเซฟไฟล์แล้วนำไปเปิดที่คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้นะครับผมที่มีตัวโปรแกรม KidBright นั่นเองนะครับผมปุ่มสีเขียวก็คือปุ่มเซฟนะครับผมส่วนปุ่มสีม่วงคืออะไรนะครับผมปุ่มสีม่วงตรงนี้คือ ปุ่ม Simulator หรือว่าปุ่มจำลองโปรแกรมบอร์ดนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาบอร์ดนะครับผมที่ถูกจำลองขึ้นมา เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะได้ไปลองใช้กันนะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับผมให้เราสามารถเลือกใช้ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมวิธีการกดกลับก็คลิกที่มุมขวาบนครับ click to coding ตรงนี้เลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำระบบที่ 1 นั่นก็คือระบบ วัดอุณหภูมินะครับผมวัดอุณหภูมิอย่างเดียวไม่พอนะครับผมต้องมีการเปิดปิดพัดลมผ่านตัววัดอุณหภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับผมจะให้ ค่าอุณหภูมิเนี่ยมาแสดงผลตรงหน้าจอ LED นี้ก่อนนะครับผมให้พวกเรากลับไปที่ตัว coding ใช่ไหมครับผมจากนั้นก็เลือกเครื่องมือพื้นฐานครับ โอเคครับเดี๋ยวจะขอซูมให้นิดนึงนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้พวกเราไปหาคำสั่งนี้ครับ LED 16x8 แบบเลื่อนเมื่อพร้อมนะครับผม จากนั้นลากมาวางไว้ตรงพื้นที่สีขาวตรงนี้เลยครับผมจากนั้นเราไปที่เซ็นเซอร์ครับเพราะว่าเราจะทำตัวเซ็นเซอร์วัดระดับอุณหภูมินะครับผมให้พวกเราหาหัววัดอุณหภูมิตรงนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นนำไปวางต่อกัน เราจะได้ 2 คำสั่งอย่างนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้ดูนะครับผมว่าจอ LED ใน Simulator เนี่ยมันแสดงผลยังไงบ้างนะครับผมวิธีการทดสอบนะครับผมก็ให้พวกเรากดไปที่ปุ่มสีม่วงตรงนี้นะครับผม ซูมนิดหนึ่งนะครับผมวิธีการทดสอบก็ให้เรากดปุ่มนี้ครับตรงมุมขวา นะครับผม มุมขวาล่างนะกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะแสดงผลค่าอุณหภูมินะครับผมเรานะครับสามารถปรับค่าอุณหภูมิได้ตรงนี้นะครับผมเอาเมาส์มาแช่ให้มันขึ้นกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับผมเราสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับผม โอเค นะครับผมวิธีการทดสอบใหม่นะครับผมเราก็กดซ้ำอีกรอบนะครับผมมันก็จะขึ้นอุณหภูมิณขณะนั้นนั่นเองนะครับโอเคเรากลับไปที่โค้ดของเราต่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์นะครับผมจะเพิ่มเงื่อนไขนะครับผมการทำงาน ของ ตัววัดอุณหภูมิกันนะครับผม โจทย์ของอาจารย์ก็คือนะครับ อาจารย์จะให้ อุณหภูมินะครับผมถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ยจะให้เปิดพัดลมแต่ว่าถ้าอุณหภูมิต่ำหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเย็นนะครับผมจะให้ทำการปิดพัดลมนั่นเองนะครับผมให้พวกเราไปที่ตรรกะครับผม หาคำสั่งนี้ครับผมถ้าทำนอกเหนือจากนี้นะครับจากนั้นลากมาวางต่อตรงบล็อกสีเขียวตรงนี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นเราไปที่ตรรกะอีกรอบครับผม เราจะสร้างเงื่อนไขให้มันนะครับผม ถ้าให้เรามาลากคำสั่งนี้ครับ โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้พวกเรานะครับผมไปที่เซนเซอร์นะครับ จากนั้นลากหัววัดอุณหภูมิมาครับ ถ้าอุณหภูมินะครับผมมีค่าอะไรครับมากกว่าเท่าไหร่ดี มากกว่า 30 แล้วกันนะครับผม ให้มาปรับตรงนี้เป็นมากกว่านะครับผมจากนั้นไปที่คณิตศาสตร์ครับ หาคำสั่งแรกเลยครับผม ถ้าอุณหภูมินะครับผมมากกว่า 30 นะครับผม ให้ทำการเปิดพัดลมนะครับผม ซึ่งพัดลมนะครับผมพัดลมใน KidBright Simulator เนี่ยก็จะเป็นแบบ USB นะครับผมให้พวกเรามองหาเครื่องมือ I/O ครับ มันจะมี คำสั่งนะครับผมที่เอาไว้เปิดปิด ตัว USB นั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้พวกเราลากคำสั่งนี้มาเลยครับเขียน USB สถานะปิดนะครับผม ถ้า อุณหภูมิมากกว่า 30 ให้ทำการเปิดช่อง USB นะครับก็ปรับตรงนี้เป็นเปิด นะครับผมจากนั้นคลิกขวาครับทำสำเนา จากนั้นก็ลากมาวางต่อนะครับผม ถ้าอุณหภูมิเนี่ยน้อยกว่า 30 นะครับผมอาจารย์ก็จะให้มันปิดนะครับผมเราก็มาปรับตรงนี้เป็นปิดนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมแต่ยังไม่จบนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์นะครับผมจะให้มันทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็ต้องมาใช้ตัวคำสั่งวนรอบ อยู่ในเครื่องมือพื้นฐานครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับผมจะมีคำสั่งวนรอบอยู่ นะครับจากนั้นก็ลากมาวางไว้ตรงนี้เลย นะครับผม โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูนะครับผม กดจำลองครับปุ่มสีม่วง กดปิดไปก่อนนะครับผม แต่ทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้ใส่ตัว พัดลมนะครับผมให้พวกเรานะครับผมไปหาตัวพัดลมที่อุปกรณ์ขับเคลื่อนตรงนี้นะครับผม เราให้พวกเรามองหาตัวพัดลม USB นะครับผมจากนั้นคลิกเข้าไปนะครับผมเราจะได้ตัวพัดลม USB อย่างนี้มานะครับจากนั้นก็ลากมาเสียบต่อเลยครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวปรับตรงนี้เป็น0ก่อนละกันนะครับจากนั้นก็กดเริ่มเล่นได้เลยนะครับผม มันจะมีบั๊กนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้อาจารย์ขยับใหม่มันก็จะขึ้นเป็นตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่8นะครับผม อาจารย์เงื่อนไขของอาจารย์ก็คือถ้ามากกว่า30นะครับผมพัดลมจะทำงานนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะลองปรับอุณหภูมิไปมากกว่า30นะครับผมทุกคนก็จะเห็นนะครับผมว่าถ้าอุณหภูมิเนี่ยมีค่ามากกว่า30เนี่ยตัวพัดลมก็จะทำงานนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบ IoT ที่1ที่เราจะได้ทำกันนั่นเองนะครับผม ก็ปรับอุณหภูมิไปที่0แล้วก็กดหยุดด้วยนะครับผม โอเคจากนั้นก็กลับไปที่โค้ดครับผมเดี๋ยวเราจะมาเซฟนะครับผมงานส่งกันวิธีการเซฟเราก็ให้คลิกไปที่ปุ่มสีเขียวนะครับผม จากนั้นให้พวกเราตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า อุณหภูมินะครับ เว้นวรรคนะครับผมตามด้วยเลขที่ของพวกเรานะครับ จากนั้นก็กดตกลงครับผม เราจะนำไฟล์ที่ได้เนี่ยไปส่งใน Google Classroom นะครับผม แต่ว่าเรายังเหลืออีก 2 ระบบที่เรายังไม่ได้ทำกันนะครับผมโอเค ตอนนี้เราเซฟโปรเจกต์นี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมให้พวกเรากดไปที่ปุ่มสีส้มนะครับผม ต่อไปนะครับผมระบบที่เราจะได้ทำกันก็จะเป็นระบบวัดค่าความสว่างแล้วก็เปิดปิดไฟนั่นเองนะครับผม ให้พวกเรานะครับผมไปลบนะครับตัวพัดลมออกไปก่อนนะครับผม ลบออกไปก่อนเนาะจากนั้นก็กลับไปที่ตัว coding ของเรานั่นเอง นะครับผมอาจารย์จะให้มันนะครับผมแสดงค่าความสว่างณขนาดนั้นก่อนนะครับผม ให้พวกเราไปที่เครื่องมือพื้นฐานครับผมจากนั้นก็ลากตัว LED 16x8 แบบเลื่อนเมื่อพร้อมมานะครับผม จากนั้นก็ไปที่เซนเซอร์ครับ จากนั้นเลือกนะครับผมหัววัดระดับแสงมานะครับผมต่อกันเลย นะครับผมวิธีการทดสอบเราก็คลิกไปที่ปุ่มสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับผมค่าความสว่างนะครับผมให้เราเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไปมันจะขึ้นกรอบสีเหลืองแล้วก็จะมีคำว่าความสว่างอยู่นะครับผมซึ่งเราสามารถปรับความสว่างได้นะครับผมเนื่องจากมันเป็น บอร์ดนะครับผมแบบจำลองเนาะ มันก็ จะให้เราเนี่ยปรับค่าความสว่างเองนั่นเองครับ วิธีการทดสอบนะครับผมเราก็ กดเล่นตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับ ก่อนนะครับ ลองกดเล่นใหม่นะครับผมมันก็จะแสดงค่าความสว่างที่เราปรับไว้นั่นเองนะครับผมโอเคเมื่อเราได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเงื่อนไขการทำงานให้มันนะครับผม โอเคให้พวกเรานะครับผมไปที่ตรรกะครับผมจากนั้นก็เลือกนะครับผมคำสั่งนี้มาครับถ้าทำนอกเหนือจากนี้นะครับผมมาวางต่อไปเลย นะครับจากนั้นก็ไปที่ตรรกะอีกรอบนะครับผม จากนั้นให้เลือกคำสั่งที่3นะครับผม ลากมาวางเลยนะครับผม อาจารย์จะสร้างเงื่อนไขให้มันนะครับผมเงื่อนไขการทำงาน ถ้ามันวัดค่าความสว่างเนี่ย ได้น้อยกว่า30นะครับผมอาจารย์จะให้มันเปิดไฟ นะครับ ให้มาปรับตรงนี้นะครับผมเป็นน้อยกว่านั่นเองนะครับผมจากนั้นไปที่เซ็นเซอร์ครับ หาหัววัดอุณหภูมิระดับแสงมาหัววัดระดับแสงนะครับ วางเข้าไปนะครับผมจากนั้นก็ไปที่เครื่องมือคณิตศาสตร์ครับ จากนั้นก็หาคำสั่งนี้มาครับผม ถ้าน้อยกว่านะครับผม30นะครับ จะให้ตัวไฟ LED เนี่ยทำงานนะครับผม หลักการก็คล้ายๆกับ ตัวระบบที่แล้วเลยใช่ไหมครับผมลืมกันหรือยังว่ากดอะไรต่อจากนั้นให้พวกเราไปที่ตัว I/O ครับผมจากนั้นก็หาคำสั่งนี้ครับเขียน USB สถานะปิดนะครับผม ซึ่งตัว ไฟ LED เนี่ยมันก็จะเป็นการเสียบกับ USB นั่นเองเราก็เลยต้องใช้คำสั่งนี้นะครับ จากนั้นลากไปเลยครับผม จากนั้นนะครับผมก็ปรับจากสถานะปิดเนี่ยเป็นสถานะเปิดครับ จากนั้นคลิกขวา duplicate ได้เลยครับทำสำเนาจะเป็นการ duplicate นั่นเองนะครับผม ปิดไปแล้วก็ เปิดไปแล้วก็ต้องปิดนะครับผม ถ้าสมมติมันไม่เข้าเงื่อนไขก็ให้มันปิดหลอดไฟนั่นเองนะครับผม แต่มันก็ยังขาดนะครับผมอีกคำสั่งหนึ่งนะครับผมถ้าเราเขียนแค่นี้เนี่ย คำสั่งนะครับผมมันก็จะทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับผมซึ่ง เป้าหมายของอาจารย์ก็คืออยากให้มันทำแบบอัตโนมัติทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ให้พวกเราไปหาคำสั่งวนรอบในเครื่องมือพื้นฐานนั่นเองนะครับผม จากนั้นพอเราลากคำสั่งวนรอบเข้ามาวางครอบไว้นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับผมเงื่อนไขการทำงานนะครับผม ในคำสั่งนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นอาจารย์ก็จะให้มันอ่านค่าหัววัดระดับแสงแล้วก็ให้มันแสดงผ่านอะไรครับ หลอด LED 16x8 นั่นเอง พอมันทำงานคำสั่งแรกเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็จะมาทำงานในเงื่อนไขต่อไปนั่นก็คือถ้า เซ็นเซอร์วัดระดับแสงเนี่ยวัดค่าแสงนะขนาดนั้นได้น้อยกว่า30ก็ให้ทำการเปิดหลอดไฟนะครับผมแต่ถ้า วัดได้สว่างกว่านั้นนะครับผมก็ให้ทำการปิดไฟนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับผมให้พวกเรามากดที่ปุ่มสีม่วงเพื่อเป็นการจำลองครับ จากนั้นนะครับผมให้พวกเราไปที่อุปกรณ์ขับเคลื่อนครับผมเราจะไปเอา ไฟฉาย USB มานะครับผม จากนั้นก็ คลิกเข้าไปนะครับผมจากนั้นก็ลากมาเสียบตรงนี้นั่นเอง นะครับผมจากนั้นเราลองกดเล่นดูครับ มันยังค้างอยู่ที่ค่าความสว่างที่แล้วนะครับผมให้พวกเราลองมาปรับดู นะครับผม อ่ะถ้านะครับผมอ่ะตรงตามเงื่อนไขของเรานะครับผมถ้าค่าความสว่างเนี่ยน้อยกว่า 30 นะครับผมไฟก็จะเปิดนะครับผมสมมุติเรานำอุปกรณ์ IoT นี้เนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันมืด มากเลยนะครับผมมันก็จะเปิดไฟให้เราอัตโนมัตินะครับผมมันจะเช็คจากเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับตรงนี้คือเซ็นเซอร์ วัดค่าความสว่างนั่นเองหรือวัดค่าแสงนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเรานำ ระบบ IoT เนี่ยไปออกแดดนะครับผมที่มีค่ามากกว่า 30 นะครับผมไฟ LED ตรงนี้เนี่ยมันก็จะปิดนั่นเองนะครับ โอเคเราก็เซตไปอีกระบบหนึ่งแล้วนะครับผมจากนั้นให้พวกเรากด หยุดก่อนนะครับจากนั้นก็ กลับไปที่ coding ครับผมเราจะทำการเซฟนะครับผมส่งงานกัน เนาะ ให้พวกเรากดไปที่ปุ่มสีเขียวนะครับผมจากนั้นก็ ให้พิมพ์ครับตั้งชื่อนะครับผมว่าวัดแสงนะครับ จากนั้นเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยเลขที่เรานะครับผม จากนั้นก็กดตกลงครับ โอเคตอนนี้เราจะได้2ไฟล์แล้วนะครับผมเรายังเหลืออีกระบบหนึ่งนั่นก็คือระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับผม ในส่วนของระบบรดน้ำต้นไม้นะครับผมก็ให้พวกเราทำต่อเลยนะครับผมจากระบบที่แล้วนะครับผมให้พวกเรามากดสร้างไฟล์ใหม่นะครับผมโดยกดที่ปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้ หน้าขาวๆแบบนี้มาแล้วนะครับผมจากนั้นให้พวกเราไปที่ ปุ่มสีม่วงนะครับผมจากนั้นก็เอาหลอด ไฟฉาย USB เมื่อกี้ออกนะครับผมแล้วก็ปิดค่าความสว่างไปเนาะ นะครับ จากนั้นนะครับผมเราจะมาทำระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับผมผ่านเซ็นเซอร์วัดความชื้นนะครับผมสิ่งที่ต้องมีก็คืออะไรครับ เซ็นเซอร์วัดความชื้นนั่นเองนะครับผมให้พวกเราไปที่เซ็นเซอร์แล้วก็ลากนะครับผมเซ็นเซอร์วัดความชื้นมานะครับผม คลิกเข้าไปนะครับผมเราก็จะได้เซ็นเซอร์วัดความชื้นอย่างนี้มานะครับผมจากนั้นให้พวกเรานำไปวางที่ Input 1 กรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะวางให้ดูนะครับผม พยายามวางนะครับผม นะครับโปรแกรมมันจะบั๊กนิดนึงนะครับผม แต่มันวางได้นะครับ มันก็จะ พอวางเสร็จปุ๊บมันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับผมให้ มีสายสีเขียวนะครับผมเหมือนอาจารย์นะครับผมมันจะเข้าไปที่ input 1นะครับผม ส่วน 3v3 ก็คือสายไฟแล้วก็ สายสีดำนะครับผมก็จะเป็นสายกาวนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือตัวระบบปั๊มน้ำนั่นเองซึ่งเราจะใช้ระบบปั๊มน้ำแบบ USB นะครับผม ก็ให้พวกเราไปกด ระบบปั๊มน้ำแบบ USB มาจากนั้นก็ลากนะครับผมสาย USB ต่อเข้าไปที่บอร์ดเลยนะครับผม วงจรนะครับผม การต่อก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโดยนะครับเราจะเอาตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นเนี่ยไปปักไว้ในดินนะครับแล้วก็ ถ้าดินแห้งนะครับผมมันก็จะสั่งให้ระบบปั๊มน้ำเนี่ยทำงานนะครับผมแต่ถ้าดินมีความชื้นหรือว่าดินเพิ่งรดน้ำเนี่ยระบบมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว coding กันเลยนะครับ โอเคนะครับผม สิ่งที่อาจารย์จะให้ทำนะครับผมอาจารย์จะให้ จอ LED ของตัวบอร์ดนะครับผมแสดงค่า ความชื้นนะครับผม ซึ่ง ตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นนะครับผม มันจะสามารถวัดได้แค่ค่า0กับค่าที่1นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เครื่องมือพื้นฐานนะครับผมจากนั้นก็ไปที่ LED 16x8 แบบเลื่อนเมื่อพร้อมนะครับ จากนั้นนะครับผมให้พวกเรานะครับไปที่ I/O ครับผม จากนั้นให้พวกเรามองหานี้ครับอ่านสถานะ input 1นะครับผม อ่านสถานะ input 1จากนั้นเลือกมาต่อกันนะครับผมจากนั้นนะครับผมอาจารย์จะใส่เงื่อนไขการทำงานให้มันนะครับผมซึ่งก็คล้ายๆกับ2ระบบที่ผ่านมาเลยนะครับให้พวกเราไปที่ตรรกะครับผม จากนั้นนะครับให้พวกเราไปที่ คำสั่งที่2ครับผม จากนั้นกลับไปที่ตรรกะอีกรอบนะครับจากนั้นก็เลือกคำสั่งที่3มาครับ จากนั้นนะครับผมให้พวกเราไปที่ I/O เราจะไปเอาคำสั่งนี้มาครับอ่านสถานะ input 1นะครับผม จากนั้นก็ลากมาวางในช่องแรกนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าสถานะ input 1นะครับผมเท่ากับ0เนี่ย อาจารย์จะให้มันเปิดน้ำนะครับผม0ก็คือดินแห้งนะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือคณิตศาสตร์ครับผมหา เลข0มานะครับ นำมาวางนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะให้มันเปิดปั๊มน้ำซึ่งปั๊มน้ำเมื่อกี้ของเราเป็น USB ก็ให้เราไปที่ อะไรครับ IO ใช่ไหมครับผมจากนั้นก็ ลากคำสั่งนี้มาครับเขียน USB สถานะปิดนะครับผม สถานะปิดยังไม่ถูกนะครับผมก็ให้เรามาปรับสถานะเป็นสถานะเปิดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมถ้านอกเหนือจาก สถานะนี้เนี่ย ก็ให้มันปิดนะครับผมถ้าสมมติเนี่ยเราวัดค่าความชื้นได้1นะครับผมก็ให้มันปิดปั๊มน้ำนั่นเองนะครับก็ไปที่ IO แล้วก็เลือกคำสั่งนี้มาเลยครับวางต่อกัน นะครับผม แต่ก็ ยังไม่เสร็จนะครับผมถ้าเราทำแค่นี้เนี่ยมันก็จะทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับผมแต่ถ้าเราอยากทำให้มันเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมเราต้องมีคำสั่งวนรอบครับ ไปที่เครื่องมือพื้นฐานจากนั้นก็เลือกคำสั่งวนรอบมานะครับผมวางครอบไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมอาจารย์จะให้มีการเว้นนะครับผมระหว่างการ รดน้ำต้นไม้นะครับผมให้พวกเราไปที่คำสั่งพื้นฐานนะครับผมจากนั้นก็หาคำสั่งหน่วงเวลามานะครับผม พอลดไปสักพักเนี่ยก็ให้หยุดนะครับผมสักนิดนึงนะครับ การหน่วงเวลานะครับผมค่าตรงนี้ก็จะเป็นวินาทีนั่นเองนะครับผม เว้นไว้สัก2วิ3วิก็ได้นะครับผม โอเค นะครับ เราก็จะได้โค้ดนะครับผมหน้าตาอย่างนี้มาเดี๋ยวเราไปทดสอบในตัว Simulator กัน ก็กดไปที่ปุ่มสีม่วงนะครับ จากนั้นก็ลองกด เล่นดูเนาะ ก็จะเห็นนะครับผมว่าถ้าดินแห้งเนี่ยระบบปั๊มน้ำก็จะทำงานนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าดินนะครับผม มีความชื้นนะครับผม ระบบปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น หลักการทำงานของระบบปั๊มน้ำอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมกับ ในภาคเกษตรกรนะครับผมหรือ บ้านใครนะครับผมอยากทำระบบ IoT ก็สามารถนำระบบนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะครับผม จากนั้นก็กดปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นก็กลับไปที่โค้ดนะครับผมเราจะเซฟงานนี้ส่งกันนะครับผมก็ไปที่ ปุ่มเซฟเนาะแล้วก็ ตั้งชื่อครับผมว่า ระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับผม จากนั้นก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยเลขที่นะครับผม โอเค ระบบรดน้ำมัน โอเคนะครับผมเราก็จะได้ อีก1ไฟล์รวมเป็น3ไฟล์นะครับผมก็ให้นักเรียนส่ง3ไฟล์นี้นะครับผมใน Google Classroom นะครับผมในชิ้นงาน KidBright Simulator นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานในคาบนะครับผมก็ อย่าลืมทำกันด้วยนะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ